ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่ให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะคลิปนี้ Mommy Tee News นะคะมาตอบคำถามนะคะหลายๆท่านถามมาว่าเอ๊ะทำไมอ่านบางข่าวเนี่ยเอ๊ะเราชนะอะไรจะต้องมีการยืนยันตัวตนถึงจะได้เงินเยียวยานะคะคลิปนี้นะคะ Mommy Tee Talk มีคำตอบให้แล้วค่ะสำหรับการเยียวยาเราชนะนะคะหลังจากที่มติครม.เขาได้อนุมัติแล้วนะคะซึ่งก็มีมาตรการหลายๆมาตรการด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเราชนะนะคะได้ สองพัน บาทม.สามสิบสามเรารักกันได้ สองพัน บาท คนละครึ่ง สามพัน บาทนะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและกลุ่มเปราะบางนะคะได้รับเติมเงินนะคะได้รับเติมเงินเดือนละสองร้อยบาทนานหกเดือนนะคะและนอกจากนี้ก็มีมาตรการยิ่งใช้ยิ่งได้เข้ามาด้วยนะคะทีนี้นะคะมันก็มีประเด็นที่ว่ามันมีบางกลุ่มนะที่ถ้าจะได้รับเงินเยียวยาส่วนที่เพิ่มขึ้นมาจะต้องไปยืนยันตัวตนก่อนจะต้องไปยืนยันก่อนนะคะซึ่งการยืนยันตัวตนนี้จะต้องทำในกลุ่มไหนบ้างนะคะสรุปแล้วนะคะในการยืนยันตัวตนหรือการยืนยันรับเงินนะคะมีกลุ่มที่ต้องทำก็คือกลุ่มที่ใช้แอปเป่าตังในการรับเงินเยียวยาค่ะเรามาไล่กันดูเลยนะคะว่าในกลุ่มของรับเงินเยียวยาผ่านแอปเป่าตังมีกลุ่มไหนบ้างในส่วนของเราชนะนะคะเราชนะก็จะมีกลุ่มที่สมัครผ่านเว็บไซต์เราชนะนะคะแล้วก็มีกลุ่มม.สามสิบสามเรารักกันม.สามสิบสามเรารักกันก็ใช้ผ่านแอปเป่าตังและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ใช้คนละครึ่งนะคะกลุ่มคนละครึ่งก็ต้องยืนยันรับเงินผ่านแอปเป่าตังเหมือนกันนะคะซึ่งสรุปแล้วนะคะกลุ่มที่จะต้องยืนยันก็คือกลุ่มที่ใช้แอปเป่าตังนั่นเองเพราะฉะนั้นกลุ่มที่กังวลใจอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ใช้เงินผ่านบัตร เพราะฉะนั้นนะคะกลุ่มที่กังวลอยู่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ใช้เงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้บัตรผ่านใช้เงินผ่านบัตรประชาชนนะคะกลุ่มนี้ไม่ต้องเป็นกังวลกลุ่มนี้เนี่ยคุณจะได้รับเงินเข้าบัตรโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องกดยืนยันใดๆเลยนะคะถือว่าคุณโชคดีสุดๆแล้วนะคะแต่ส่วนคนนะคะที่จะต้องยืนยันตัวตนนั่นก็คือกลุ่มที่ใช้แอปเป่าตังคุณก็ต้องเปิดแอปเข้ามาค่ะเดี๋ยวเขาจะแจ้งวันอีกทีหนึ่งว่าเขาโอนวันไหนนะคะก็คือถ้าวันไหนที่เขาแจ้งว่าเขาจะโอนเงินเข้าวันไหนนะคะคุณต้องเปิดแอปเป่าตังขึ้นมาอัปเดตมันนะคะถ้าถ้ามันให้อัปเดตนะอัปเดตมันแล้วก็เข้าไปกดยืนยันรับเงินตรงนั้นแค่นั้นเงินก็เข้าแอปเป่าตังแล้วค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะง่ายๆค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ